กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ กับน้องเอ๋คนรักบ้านสไตล์โมเดิร์นทางช่องทาง YouTube อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube และทางแฟนเพจเนาะวันนี้นะคะหนูมาถ่ายบ้านนะคะเพื่อเป็นไอเดียให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะคะ บอกได้คำเดียวว่าวันนี้เราไม่ได้มาขายนะเรามานำเสนอนะคะ ว่าช่างเนี่ยเป็นช่างในทีมงานเราเนาะช่างประเทืองนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ เป็นโทนสีขาวดำเนาะหน้ากว้างนะคะนี่8นะคะ ยาวลึกลงไป10เนาะ บอกเลยคำเดียวว่าทรงปั้นหยาราคานี้พร้อมลงจอดรถแล้ว 750,000 บาท ราคานี้ทำได้ยังไงนะคะ ราคาไม่รวมที่ดินนะคะ เฉพาะก่อสร้างอย่างเดียวนะท่านผู้ชม เดี๋ยวน้องเอ๋จะพาไปรับชมในตัวบ้านก่อนเลยค่ะ มาค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมไปดูนะคะ ด้านในกันเลย ก่อนอื่นเลยท่านผู้ชมคงสะดุดนะสีนะ ไม่เคยเจอที่ไหนนะคะ สีโทนสีขาวดำขาวนะคะ ถือว่าเป็นโซนโทนบ้านได้ดีมากๆเลยนะท่านผู้ชมลองดูเข้าไปด้านในนะคะ อย่างที่น้องเอ๋บอกเลยนะ หน้ากว้างนะอยู่ที่8ยาวลึกลงไป10นะคะ โรงจอดรถนะคะ ปูกระเบื้องแล้วนะ ตั้งแต่ด้านบนเนาะลึกลงไปนะคะ บอกเลยคำเดียวว่านะคะ โรงจอดรถเป็นขนาด2ต้องขออภัยโรงจอดรถเป็นขนาด5คูณ 6.8 ค่ะ ราคานี้นะคะ พร้อมโรงจอดรถเนาะถือว่า80ตารางเมตร ราคาไม่แพงไม่รวมนะคะ ไม่รวม กำแพงรั้วนะคะ ไม่รวมเนาะเพราะราคานี้ทำไม่ได้อยู่แล้วนะ ด้านนอกนะคะ เรามาดูนะคะว่าเก็บรายละเอียดได้ดีไหมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสา ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคุณบูม
บัวครับผม
ติดบัวนะคะ ทาสีด้วยสีดำตัดด้วยสีขาว ด้านบนโรงจอดรถนะคะ ปูฝ้าแล้วนะ มีฝ้าด้วย แล้วก็มีโคมไฟซาลาเปา1ดวงเนาะ ด้านนอกเป็น ไฟโชว์นะคะ ซึ่งมีได้เยอะมากๆเลยนะคะ ดีไซน์ถึง4ดวงนะ ดีไซน์เก๋มากนะ เหมาะแบบวินเทจ คุณบูบอกว่าเป็นประมาณ5ดวงนะ1ดวง2ดวง3ดวง4ดวง5ดวงนะ อยากจะเปิดไฟท่านผู้ชมได้รับชม ด้านนอกนะคะ เป็นกระจกนะคะ ถือว่าเป็นทรงปั้นหยาสไตล์ยุโรปมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ของไฟนะคะ ดีไซน์ของกระจกนะคะ ซึ่งด้านล่างเนี่ยเป็นกระจกโชว์เนาะ ด้านบนอ่ะเป็นแบบผลัก เดี๋ยวเราจะไปดูด้านในกัน มาค่ะ นี่ค่ะ ตัดสีด้วยสีแบบ เป็นไม้เนาะ เชอร่าเนาะตัวนี้นะคะ ทาสีส้มนะ ออกแนวสีส้มด้วย ตัดเพื่อให้แบบมีมิติมากขึ้นค่ะ เรามาดูนะ ถือบอกได้เลยว่า ราคานี้แล้วใช้กระเบื้องนะคะ เป็นไซส์60 คูณ 60เนาะ นี่ด้านหน้า
ขอเสริมนิดนึงนะฮะตัวนี้นะครับก็เป็นหลังคา หลังคาทรงปั้นหยานะฮะท่านผู้ชมเป็น CPAC นะครับแล้วก็ ใส่ชนวนนะครับกันความร้อนด้วยนะครับด้านบน ใส่ตะข่ายกรงไก่นะฮะใส่ตะข่ายกันนกนะครับด้านบนทั้งหมดนะฮะราคานี้ถือว่าคุ้มมากครับ
ใช่ ด้านหน้าก็ทรงที่จอดรถก็เป็นทรงกล่องด้วยนะ
ครับผม
อ่ะ เรามาถึงด้านในเนาะกระจกนะคะเป็นเปิดกว้างเลยนี่ ใช้งานได้จริงเนาะ ไม่ต้องห่วงเลยเวลาเรายกของเข้าบ้านแล้วจะติดค่ะ ถือว่ากว้างมากเลยนะก่อนขึ้นก็จะมีชายพักด้วยนะคะขึ้นบ้านเนาะ น่าจะไซส์ประมาณเมตรหนึ่งเนาะเมตรคูณ3เมตร ประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวเราเข้ามาดูในตัวบ้านกันเลยถือว่าเป็นห้องโถงนะที่มีขนาดกว้างกระจกมีด้วยกันทั้งหมด2บานนะ อ่ะห้องโถงมีขนาด 2.7 นะคะคูณ6ปูกระเบื้องไซส์นะคะ60คูณ60ลายไม้ด้วยนะคะความสูงจากพื้นถึงฝ้านะคะท่านผู้ชม 3.5 ค่ะ พร้อมกับ มี ฝ้าหลุมด้วยนะคะเดี๋ยวน้องเอกขออนุญาตเปิดไฟให้ท่านผู้ชมได้รับชมก่อนสิ ช่วงนี้คุณบูบอกได้นะคะ
ผมจะให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่า ด้านในเนี่ยจะเป็นฝ้าหลุมนะครับหลบนอกหลบในนะฮะโชว์ไฟจากด้านในนะครับ แล้วก็ด้านขวามือเป็นหน้าต่างทั้งหมดเนี่ย4บานผลักนะฮะเดี๋ยวให้คุณเอ๋ลองผลักให้ดูนะฮะ
นี่
นี่ครับก็คือว่า คือเป็นไอเดียนะครับท่านผู้ชมสวยงามมากฮะนี่ฮะด้านล่างจะเป็นบานโชว์นะฮะ
มันโชว์
แล้วด้านบนเนี่ยจะเป็นบานผลักนะครับ ชุด เบเกอร์ไฟนะฮะจะอยู่ด้านนี้ราคา 750,000 ถามว่าสร้างได้จริงไหมครับจริงนะฮะอันนี้เป็นทีมช่างของเรา
confirm เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านล่างเก็บบัวรายละเอียดบัวนะเป็นสีดำนะคะแล้วก็ตกแต่งเสามีการโชว์ด้วยนะคะไม่ทำให้ห้องโล่งเกินไปนะมีโชว์เสาด้วยออกมานะทำให้มันมิติมากขึ้นไฟด้านบนก็จะเป็นไฟหลุมนะคะซึ่งซ่อนไฟนะ ถือว่าสวยงามมากๆเลยค่ะ เรามาถึงโซนต่อมานะหนูจะพาไปดูห้องนอนดีกว่านะท่านผู้ชมนี่ก่อนอื่นเลยนะสะดุดอีกแล้วนะคะห้องนอนเห็นไหมคะมีมิติมากขึ้นด้วยบัว ที่เป็นสีดำนะคะซึ่งต่างจากที่อื่นมากๆเลยนะปกติจะใช้เป็นประตู UPVC ก็คือจบแล้ว
คล้ายๆกับบ้าน
เนาะ
FC เลยนะฮะคือทำแบบแนวโทนสีดำเนาะ
ใช่
เนี่ยครับท่านผู้ชมดูว่าคือสีดำคือแบบเดี๋ยวนี้เป็นเทรนมาแรงเลยนะผมว่า
ใช่ดำขาวตอนนี้นะเทรนแรง
ใช่ฮะตอนนี้เทรนดำเนี่ยกำลังมาแรงเลยวงกบ ก็มีสองหลังของเราเนี่ยแหละครับที่เป็นเทรนดำไม่เหมือนใครนะ
ใช่ ห้องโถงก็เป็นสีขาวโล่งเนาะทำให้บ้านดูโปร่งด้วยนะอ่ะดูด้านประตูนะคะอันนี้เป็น ประตูเป็นอะไรคะเนี่ยประตูไม้ UPVC เนาะลายไม้ด้วยนะคะซึ่งตัดกันมากๆเลย
UPVC ครับ
นะอ่ะมาพาท่านผู้ชมเข้าไปดูด้านในกันดีกว่านะคะเรามาดูตรงทางเดินก่อนระหว่างนี้นะคะ ต้องตัดเป็นทางเดินเนาะอยู่ที่1นะคะ .5 คูณ 1.9 ค่ะต้องแยกเป็นอย่างนี้ไปนะจะได้แบบโล่งๆนะหลังจากที่เรามาถึงทางเดินแล้วเนาะระหว่างตรงนี้นะคะถึงตรงนู้นนะห้องนอนที่1มีขนาด กว้างคูณ3นะคะยาว มีกระจกด้วยกันทั้งหมด3บานนะคะแบบผลักนะคะถือว่าเป็นโซนใหญ่ได้3บานแล้วแยกเป็นอันเล็กอีกเนาะ6บานท่านผู้ชมถือว่าใหญ่มากๆนะเห็นด้านนอกโป่งแล้วก็ห้องนะบอกได้คำเดียวว่าไม่อับด้วยนะคะนี่
อันนี้หน้าต่างเป็นแบบอลูมิเนียมนะครับสั่งตัดนะครับทั้งหมดนะฮะ
ทั้งหลัง
แล้วก็ใช่ครับทั้งหลัง
ไฟใช้งานนะคะมี1 2จุดนะ3จุดไฟใช้งานทั้งหมด3จุดนะคะมีปลั๊กทีวีด้วยนะคะ1จุดเนาะ แล้วก็ช่อง service แอร์ค่ะสำหรับ service แอร์เรามีด้วยนะคะจะได้ไม่ต้องมีปัญหาเนาะเวลาทำมาเจาะทีหลังอย่างนี้เนาะ ไฟ1ดวงถือว่าสว่างนะคะกับห้องในขนาดความกว้าง 3x4 เนาะความสูงก็ประมาณ 3.5 ถือว่าโปร่งนะคะองโถงมากจริงๆนะอย่างที่คุณบูมบอกเลยนะสำหรับห้องนอนนะรายละเอียดและ detail อย่างที่บอกเลยค่ะโทนสีขาวจะทำให้บ้านสว่างตัดด้วยสีดำทำให้มีมิติเนาะอ่ะเรามาถึงห้องนอนที่1จะมีห้องน้ำในตัวนะคะห้องน้ำนี่ก็เหมือนกันนะคะไล่ตัดมาหมดเลยนะมีบัวทุกห้องนะมีบัวทุกห้องนะอ่ะ ประตูเป็น UPVC เหมือนกันนะคะสำหรับห้องน้ำเปิดไฟสิ เปิดไฟแล้วเนาะอ่ะ ห้องน้ำนะคะมีขนาด 1.8 คูณ 3.4 ค่ะ ปูกระเบื้องนะคะสูงถึงฝ้าเลยทีเดียวนะแบ่งโซนได้ดีมากๆคือตอนนี้ยังไม่เสร็จนะคะเพราะว่าเรื่องอุปกรณ์นะไม่ว่าจะเป็นกระจกก็ยังไม่ได้ใส่เนาะเคาน์เตอร์ อ่างล้างหน้าจะบอกว่าตัวนี้เป็นหินอ่อนนะคะเป็นหินอ่อนทั้งหมดเลยนะคะ นี่หินอ่อนทั้งหมดนะสีดำแล้วก็อ่างฝังใต้ซิงค์นะคะตัวนี้ มีก๊อกแล้วนะคะก็คือในราคานี้หมดเลยช่างใช้ของที่แบบโอเคเลยดีนะ
ครับแล
ตามสเปคที่ช่างกำหนดนะ
้วเสริมอีกนิดนึงครับตรงนี้จะเป็นกระจก tempered glass นะครับไว้แบบว่าไม่ให้เปียกนะครับ
กั้น นะระหว่างกั้นตัวนี้มีที่ระบายด้วยนะคะนี่ตัวนี้เป็นระบายเนาะ
กั้นฮะ พัดลมระบายอากาศครับ
ระบาย ใช่แล้วก็มีกระจกหนึ่งบาน บานผลักถือว่าดีไซน์นะแล้วก็จัดแต่งได้เก๋มากๆเลยทีเดียวค่ะ เราไปถึงห้องต่อไปนะคะหนูจะพาไปดูห้องน้ำรับแขกกันก่อนดีกว่านะออกจากห้องนอนที่1ก็เป็นห้องน้ำรับแขกนะคะนี่ กระเบื้องนะคะบอกได้ความเดียวว่าไม่ลื่นนะมีขนาด40 คูณ 40นะคะตัวนี้เนาะอ่ะห้องน้ำห้องรับแขกขนาด 1.8 คูณ 3.4 ถือว่าจัดสรรห้องได้ดีมากๆนะปูกระเบื้องสุดถึงฝ้าเหมือนกันนะห้องน้ำห้องรับแขกมีช่อง service 1บานด้วยนะคะ ถือว่าจัดสรรได้อย่างลงตัวแล้วจริงๆนะตัวนี้เป็น tempered glass อย่างที่คุณบูมบอกเนาะว่าห้องน้ำเนี่ยยังติดไม่เสร็จนะไม่ว่าจะเป็นกระจกแล้วก็ tempered glass นะคะอ่ะต่อมาค่ะหนูจะพาไปดูห้องนอนที่2ค่ะ
อันนี้เพิ่มเติมด้วยนะครับว่าอันนี้เป็นฉาบ skim coat ทั้งหลังนะครับ
ข้างหลัง
นอกในแล้วก็เป็นอิฐมวลเบานะครับท่านผู้ชม
นี่ค่ะ ห้องนอนนะคะที่2นะคะมีขนาด3 คูณ 4กระจกนะคะรับลมได้ดีมากๆหนูไม่เคยเจอนะกระจกที่แบบว่าดีไซน์เก๋ขนาดนี้แนวยุโรปขนาดนี้แล้วเปิดสามารถเปิดได้2บานด้วยนะปกติเราเจอแค่บานเดียวคือจบแล้วตัวนี้สามารถเปิดได้2บานคู่นะคะแล้วสังเกตไหมคะว่าไม่ว่าจะเป็นกระจกนะคะห้องโถงหรือห้องนอนนะคะก็จะเปิดได้อย่างนี้หมดเลยรับลมได้ดีมากๆนะดูจากผมหนู ลมเย็นมากๆเลยนะ ค่ะไปค่ะต่อกันเลยเนาะสำหรับห้องนอนเราจบไปแล้วนะเดี๋ยวเราไปดูห้องครัวกันค่ะ
หลังนี้2ห้องนอน2ห้องน้ำน้องเอ๋ไม่ได้บอกเลยนะ
ลืมแจ้งขนาดนะคะหลังนี้นะคะมีขนาด80ตารางเมตร2ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องโถงและ1ห้องครัวเซอร์ไพรส์มากห้องครัวท่านผู้ชมลองดูสิ เป็นไงคะหลายๆท่านคงใฝ่ฝันนะอยากจะมีห้องครัวที่แบบว่าแยกสัดส่วนได้ดีมากๆกับในราคานี้จัดสรรได้ยังไงนะคะหน้ากว้าง8ยาวลึกลงไป10ลองดูบ้านนี้หลังนี้เป็นไอเดียได้นะคะอ่ะช่างนะคะรับทำในพื้นที่นะคะชลบุรีกับระยองเท่านั้นนะสำหรับใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะสามารถดูแบบเราแล้วไปทำได้เลยนะเราไม่ห่วงแบบอยู่แล้วนะอ่ะสำหรับนะคะห้องครัวนี้นะมีขนาด3 คูณ 3ปูกระเบื้องสุดถึงฝ้าเลยนะท่านผู้ชม ปูนะคะเคาน์เตอร์ครัวเป็นทรง L ค่ะ นี่ปูเคาน์เตอร์เป็นทรง L นะคะ เนาะก็ทุกอย่างนะคะในราคานี้ไม่มีบวกเพิ่มแล้วนอกจากตอนนี้ต้องดูสถานการณ์แล้วก็ดูสถานที่อีกทีนึงนะคะว่าราคานี้ทำได้หรือเปล่านะเพราะตอนนี้ที่ทำเนี่ยที่ช่างเขาทำนะคะก็ถือว่าตอนนั้นเหล็กยังไม่ขึ้นเนาะ
ครับ
ก็ในราคานี้แต่อาจจะดีดไม่หนีกันมากนะคะท่านผู้ชมลองไปดีดดูว่าราคา80ตารางเมตร 750,000 ตกตารางเมตรค่าของค่าแรงเท่าไหร่
ครับ
กับฉาบ skim ทั้งหลังเก็บรายละเอียดงานเนี่ยผมบอกเลยนะคะของดีก็บอกนะของไม่ดีเราก็บอกนะ
ครับแล้วก็ บานซิงค์นะฮะตรงนี้สวยงามมากผมชอบตรงกระเบื้องปูถึงฝ้าแล้วดูประตูหลังนะครับท่านผู้ชมไม่กล่องแก๊งนะ นี่ฮะ นี่ครับบรรยากาศเดี๋ยวขอเปิดโหลมเย็นมากครับ
ลมเย็นมากๆนะคะเนี่ยหนูชอบมากๆเลยนะคือไม่ห่วงของจริงๆนะคะดูเคาน์เตอร์ครัวนะคะท่านผู้ชมเป็นหินอ่อนนะทั้งเขาเรียกว่ายกมาทั้งแผ่นเลยอ่ะไม่มีรอยตัดต่อท่านผู้ชมลองดูดิไม่มีรอยตัดต่อเลยนะคะนะของกระเบื้องหินอ่อนตัวนี้ top แกรนิโต้ด้วยไม่ใช่ top แกรนิโต้ top หินอ่อนเนาะ
ครับ
อ่ะปูกระเบื้องพื้นด้านบนนะเป็นผนังนะคะได้อย่างสวยงามมากนะดูมีมิติเข้ากับลายหินอ่อนมากๆเลยมาคุณบูมเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูรอบบ้านซิบริเวณด้าน
ครับ
รอบๆยังไง
ด้านหลังมีทางลงบันได1บานนะฮะนี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นเท เป็นชุด ท่อน้ำทิ้งทั้งหมดนะครับท่านผู้ชมนี่ฮะ บรรยากาศนะครับนี่ครับรอบบ้านผมให้ดูข้างบ้านเป็นโซนสีดำนะครับตรงนี้ตัดบัวด้วยขาวคือเป็นไอเดียเลยท่านผู้ชมแต่ดูด้านหลังครับสีขาวตัดบัวด้วยสีดำฮะคือไฟเนี่ยช่างให้เยอะมากนะครับทั้งหลังเนี่ยผมนับได้ถ้าไม่ผมไม่ได้นับเลยนะ2 4น่าจะ10กว่าดวงฮะตีประมาณ12ดวง นี่ครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยวเราไปรับชมนะครับรูปภาพกันต่อเลยนะครับ